โอ้ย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 จะตายห่ามึงอย่าแท้งเลยถ้ามึงแท้งอย่างนี้โอ้มึงอย่าแท้งเลย <laughs> เอ้าพี่ตาย ไอ้ เหี้ยกูไม่ตาย
How long can we be touch and go?
ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับโอ้โหก็หลังจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับที่เราได้ไปสติงกันมานะครับอย่าเรียกว่าไปเลยดีกว่านะครับแม้แต่เงาสติงยังไม่เห็นเลยนะครับก็ทำให้เราต้องล้มเลิกภารกิจไปนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Clock Tower นะครับอยู่กับไอ้ขวดนะครับผมแล้วก็มีแมวไทยมาอีกคนนะครับเพิ่มเติมก็คือมีพ่อไอ้ขวดมาอีกคนหนึ่งนะครับมาดูแลลูก นะครับจะไปรอดหรือเปล่ายังไงยังไม่รู้นะเพราะว่ามอนที่นี่ก็โหดเหมือนกันก็ช่วงนี้นะครับที่ลงคลิปบ่อยก็เพราะว่ามีคน donate มาให้นะครับเลยอู้ไม่ได้นะครับตอนนี้เป็น stream แบบออฟไลน์นะครับส่งกันที่หลังเดี๋ยวผมจะประกาศชื่อให้อีกทีหนึ่งนะครับก็อย่างแรกก็ต้องขอบคุณก่อนเลยนะครับสำหรับค่าปั๊มนะครับผมคุณวรเมธนะฮะสินพัชชัยนะ donate มาให้150กับ50บาทนะครับเร็วๆนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมแจกหมวกมานะครับผมเป็นหมวกแคสจะเป็นหมวกอะไรเดี๋ยวติดตามหน้าเพจเอานะครับจิ้มตัวนี้แหละครับเบาๆจึ๊กๆนะผมก็มีโปรมาฝากนะครับผมสำหรับยอดเดือนนี้นะครับถ้ายอดเดือนนี้เกิน 3,000 บาทนะผมจะทำคลิปพิเศษมาให้นะครับก็คือคลิปแรกจะเป็นคลิปแสวงบุญให้กับเด็กๆที่เพิ่งเริ่มใหม่นะฮะก็คือผมก็ต้องรีบเวลนั่นเองนะครับ2ก็คือขายว่าฟรี1วันนะครับโอ้โหใจปั้มสุดๆนะบูคนละ500กว่าบาทนะครับ3ก็คืออันนี้เดี๋ยวให้โหวตกันทีว่าใช้ทำอะไรนะครับซึ่งยอดรวมตอนนี้นะครับผม510 บาทก็ขาดอีกประมาณ 2,500 บาทนะครับก็ถ้าใครจะอยากสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนได้3ช่องทางนะครับผมตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับหลบก่อนนะครับหลบมุมอาโค เอาตัวรอดเป็นยอดดี ว่ามึงก็ให้ แมววิ่งไปกัด บนหัวอะจุดจุดจุด จุดจุดจุดเลยครับจุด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 จบเลยนะฮะ เอาเนี่ยเอา ตายไหมโอ้ย โอ้ยเลิกเล่นไหม เลิกเล่นไหมไปเล่นมาริโอไหม โอ้ไปเล่นมาริโอไหมโอ้ โอ้ โอ้โอ้ได้อีกแล้วโอ้ โอ้ ลบเกมไหม ไปเล่นมาริโอไหม โอ้ โอ้ยเฮียนี่ก็จริงจังเลยนะไอ้เฮียนี่ ยังไงวะยังไงวะ หวดไปดิหวดไปดิหวดไปดิหวดหวดโอ้ยผมว่าไม่ต้องพึ่งมันแล้ว เนี่ยเรื่องเวลคนเดียวก็ได้ครับ บอกมึงแล้วมึงจะนอน อีกนานไหมไอ้ เฮียนี่ ถ้าเรารวยแล้วจะซื้อบูคืนนายนะ กูง่วง เรื่องของมึง สัส <laughs> บอกว่าชุบ พ่อมันหน่อย นี่เป็นคำที่มาของว่าพ่อ ไม่ดีครับอย่าพูดนะครับไม่ดีตบปากตัวเอง อย่าพูดคำหยาบครับ เฮ้ยอะไรอ่ะหัวกล่อง ว่าไง ว่าไงวัยรุ่น วัยรุ่นสองสลึง เฮ้ยอะไรไอ้นี่ออกแนวจะนักเลงนะฮะ หัวหยังดอก คนนอกสายตาอ๋อโชคดีโชคดี ไม่เป็นไรเข้าไปได้แล้วเอ้าไปสิ มี วาร์ปไปฮูด มีวาร์ปไปฮูดไหมบอกว่ามึง เวลไหนได้มั่งเนี้ย สายโง่โง่ โอ้ชีวิตนะครับเมดไม่อัพไฟวอล บอกว่ามึงกลับไปเล่น อาเชอร์ไป บอกว่า สาย PVP จะสายอะไรอะ อะไรก็ไปเฮ้ยเดี๋ยวรอเป็นวิ กูจะไม่ให้มึงดูดไอ้เหี้ยกูขอโทษ โหแม่งเลยทาไม่ตายเลยครับ เอายี่ตายเลยดิเว้ยไงอะ ระวังระวังตายระวังตายระวังตาย เรียบร้อยด่าเรียบร้อยพิมพ์คำด่าอยู่จะไปไหนอะเอาไปต่อก็ได้ ซับไปก็เท่านั้นน่ะ ซับไปก็เท่านั้นน่ะ เดี๋ยวก็ตาย ผมว่าเปลือง HP เปล่าเปล่า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำเลือดก็ลดอีกแล้วดูซะด้วยอะโคถึกขนาดนี้ โอ้โห นี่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  นี่มึงดู เขายังอัพ บอก โอ้ชีวิต นายดา โอ้ย นายด่ามันที มันไม่อัพไฟวอล ไฟ <laughs> ไฟ อัพทำไมมันเปลืองเพื่อนให้ด่าอ่ะอ๋อ <laughs> เพื่อน เวทไป นั่นแหละ อุ้ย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  เฮียแม่งวิ่งเลยว่ะ โอ้ไอ้นี่ก็ทำหาอะไรไม่ได้เลย เพราะ มึงทำอะไรได้มั่ง นอกจาก ตีไม่โดน แล้วก็นอนตายไปวันๆ เราว่าดีครับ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  ดีครับโอ้โหมาชุมนุมอะไรกันครับ เข้ากิวด้วย กิวเต็มครับกิวเต็ม พูดถึงเรื่องกิวนะครับ สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับหัวกล่องนะครับครับตัดภาพมาที่นายพิทักษ์ก่อน เอาตังค์ให้กูแล้ว100,000 พี่เป้าครับอัดครับอัด พูดถึงเรื่องกิวนะครับก็คือว่ามีคนมาขอเข้ากิวเยอะมากนะครับก็จะบอกไว้ณที่นี้ก็คือกิวเต็มนะครับไม่มีที่อยู่ เนื่องจากว่าเลเวลกิวยังเลเวล1อยู่นะครับ อนาคตอาจจะรองรับมากขึ้นนะฮะตอนนี้ก็ดูรายละเอียดเนี่ยครับ มันจะบวกอีก6คนใช่ไหมเวล10ก็60คนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเลเวลมันสูงก็ เดี๋ยวจะรับเพิ่มแล้วกันตอนนี้ก็มาหาได้ที่แค่ที่นั่งกิวก่อนนะครับ ไอ้ถามหมวกใครวะ ไอ้ถามหมวกใคร หมวกพี่กู หมวกพี่กันนะริซึมนะนี่ริซึม ริซึมนี่ ขอไม่ได้เหรอ บอกว่า มึงขอหน้าด้านๆเลยเนี่ยนะ <laughs> 40จ้า บอกว่ามึงขอแฟนคลับ มึงสิ บอกว่ามึงขอแฟนคลับมึงสิ มึงขอแฟนคลับมึงสิ ตายแล้วตายแล้วตายไหม แท้ง ให้อาโคแท้งเหรอ ใช้อะไรคิดวะ ได้ครับเฮ้ยเฮ้ยอัพพูม่าก่อนครับ เลเวล4สามารถปั๊บกับจุดเซฟได้อีก5จ็อบ บอกว่ามึงขอแฟนคลับมึงสิ เพราะว่าแฟนคุณขวดเขามีแฟนคลับค่อนข้างเยอะนะฮะ อุ้ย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 จะตายห่ามึงอย่าแท้งเลยถ้ามึงแท้งอย่างนี้ โอ้มึงอย่าแท้งเลย <laughs> โอ้ โอ้ยเอ้าพี่ตาย ไอ้ เหี้ยกูไม่ตายกูไม่ตายยุบ รอดไหมครับ โน่จะเรียกว่าสเต็ปครับสเต็ป นะฮะก็ใช้ไม่ได้เลยครับสำหรับ3คนนะ <laughs> ขนาดพีทยังตายครับ โอ้โหชีวิต ว่าจะไปไหนสรุป ไม่ได้เลยครับนี่ครับสำหรับใครที่อยากเข้ากิวแล้วไม่ได้เข้ากิวใช่ไหมครับตามมาครับ นี่ฮะ ที่นั่งกิวอยู่ตรงนี้ครับผม นะครับก็ รู้สึกว่าจะมีหลายคนมานั่งกันแล้วนะครับเพราะว่าที่มันไม่ได้มีการจอง นี่ครับผมสังเกตหัวกล่องดีๆนะครับอาจจะมีนั่งอยู่ 2-3 คน ก็เดี๋ยวผมจะสักพักก็จะมา ไล่แล้วครับเทศกิจบอกว่าที่นี้กูครองนอ สรุปมันไปไหนกันวะเอ้าหลุดหรอหลุดคู่เลยแสดงว่ามอรอกครับ มอรอกจะหยุดจะหลุดทุย มอรอกจะหลุดบ่อยนะครับแนะนำว่าให้มาอยู่พอนเทล่าดีกว่ามานั่งกันตรงนี้นะฮะอบอุ่นดี นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วรู้สึกเปล่าเปลี่ยวนิดนึงนะฮะ สำหรับใครที่อยาก donate นะครับก็สามารถ donate ได้นะครับผมมี3ช่องทางนะครับสนับสนุน ให้ ไอหัวกล่องมีชีวิตอยู่สืบทอดต่อไปให้ลูกหลานรุ่นลูกรุ่นหลานดูนะครับผม จากว่าต้องใช้กิน หาข้าวกินนะครับ ลุกๆตั้งนั่งนี่หมายความว่าไงครับ จะโชว์ว่าเน็ตเร็วว่างั้นโอ้โห อย่างนี้ด้วยเองโหเจ็บใจมาก จริงๆไม่ใช่หรอกครับผมคิดไว้เอง เข้ามาอย่างวะ อันนี้คือจะไม่เข้าอีกแล้วเหรอ นายพิทักษ์กับไอ้ขวด <laughs> ไปแล้วไปรับ เขาไม่กลับคืนมาอย่ามัวเสียเวลา ไอ้เหี้ยมึงไปไหนเนี่ยเดี๋ยวขอทักเช็ดชัดเฟซแป๊บก็เอาเป็นว่ารู้กันนะครับว่าคุณขวดว่าไปฟีฟ่านะครับ ก็สุดท้ายเราก็ต้องเวลคนเดียวนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ก็ เริ่มจากรู้สึกไปไหนทำอะไรไม่ได้เลยครับเปล่าเปลี่ยว บอกว่ามันไปเล่นฟีฟ่าแล้ว ก็ไปเหมือนกันครับพีท คือเป็นอะไรไม่รู้ครับว่ามันซิปไม่ติดนะฮะเวลาชื่อแบบ อาจจะเป็นว่าอยู่คนละเมืองกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ไม่น่าเกี่ยวอะครับ เขาออนอ๋อไม่ออนนะโถก็ว่ามันไม่ติด ว่าไปไหน แล้วบอกว่าฟีฟ่าแล้วทำไมมันเข้ามาวะ โอเคเขาบอกว่าพักก่อนมาหลุดบ่อยนะครับ เอ้ยนั่นไม่ได้แอมครับรองเท้า ใส่ได้กูก็ใส่ฮ่า เดี๋ยวเราจะไปการ์ดกันดีกว่านะครับ40ไปการ์ดน่าจะได้นะฮะไปดูดคนที่การ์ดดีกว่า เดินเดินสิลูก ลูกเดิน อย่า บอกว่ามึงโง่อะ ตายบ่อยเกิน เอาแหลกยิ่งกว่าเดิม โอ้ยแหลกเดินไม่ได้ ออกว่าเอ้ยนี่เหมือนจะเป็นพี่น้อยนะครับพี่น้อยหวัดดีครับ หวัดดีครับ พี่น้อยหวัดดีครับโอ้ยแหลกโอ้ยแหลก <laughs> โอ้ยแหลก จะเดินไป วาร์ปร่าง โอ้ยโอ้ยแหลก เดินไปวาร์ปร่างมาเจอคนรู้จักเฉยเลยเราจริงต้องมากับไอ้ขวด ไป ฟีฟ่าแล้วครับ ไปฟีฟ่านะครับ ไป บอกว่าทำไมมันแหลกครับ โอ้ยลุกลุกนั่งนั่งไม่ได้อ่ะ ชอบเสียงภาคฮาดีฮ่าขอบคุณครับขอบคุณครับฮ่าฮ่าฮ่า ครับฮ่า ฮ่าแหลกครับเดินไม่ได้ครับโอ้จะไป เวลก่อนแล้วครับ บอกว่ามีบอกว่ามีวาร์ปการ์ดไหมครับ นี่เป็นการ วาร์ปไปใช้เวล งอเรียกว่าคนเนียนตีสนิท อ๋อเป็นไงล่ะ ขอบคุณมากครับ ว่าอากาศน่าจะมาใช้บริการใหม่นะฮะ ก็วิธีตีเนียนนะครับก็เราก็ไปทักเขานะครับ อ่านชื่อตัวหน้าเสร็จแล้วก็อ๋อ พี่โจ้ นะครับแล้วก็อ่านชื่อเสร็จแล้วเราก็ตีเนียนเป็นเพื่อนเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับผมเราต้องรู้จักเขาจริงๆนะครับ นี่ใครครับ เชี่ยมึงขี่เป็ดเร็วขนาดนี้ ไนท์โหไนท์ตกงานเลยดิ โอ้โหเร็วขนาดนี้ครับ เพราะว่าลุงใช้ไดเกียวอะ ลุงใช้ไดเกียว3ชิ้น ลุงให้5ชิ้น ไปดีกว่าอันตรายครับแถวนี้ วิ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะสำหรับการ์ดเทม มานะครับ56เต็ม41ว่าง31ตีรับเวทนักธนู ตายต่อหน้าต่อตาเลยอะ อาโคเขาไม่ค่อยรับกันนะครับส่วนใหญ่เป็นอาชีพลูกเมียน้อยครับ เอาไงดีอ่ะ เขาเรียกว่ายัดเงินครับสินสอดสินสอดเอา บอกว่าตีด้วยดิให้ 5,000 เนาะ ให้ 5,000 อ๋ออย่างเงี้ยล่ะ ติดสินสอดเจ้าหน้าที่ฮุบเดวด้วยยัด หรือต้องออกตีก่อนครับ เนาะให้ 5,000 เห็นแก่ตังค์ไหมล่ะเห็นแก่ตังค์ก็รับมา เอาวะ ตีเดียวดิให้ 5,000 เนาะ เหมือนจะนิ่งครับ โอ้โหชีวิตนี้ รับตีนักธนูเมจช่วยกันเลเวล เอา เนี่ยนะครับ40ครับ ยิง ฮิว ที ผีกระจายเอ้ยผี อ๋อนะครับ หัวกลอง ชวนกูเดี๋ยวนี้ชวนกู จงชวนกู สงสัยเจออาโคไปทีง่อยนะครับ เย้ยอาโคสเต็ปเทพ ยังไง ชวนที เหมือนจะไม่อยู่นะครับ บอกว่าหาตี้ดีกว่า40หาตี้ครับ ชีวิตน่าสงสารน่ะไม่มีคนคบ โอ้โห สำหรับใครที่อยากจะ donate นะครับผมก็สามารถ donate ได้นะครับผมผ่านช่องทางนะครับสนับสนุนนะครับผม เฮียมีคนชวนตี้ไอ้เหี้ยเอ้ยลึกซึ้งอ๋อมีคนนี่ตี้เดิม นะครับผมผ่านช่องทางนะครับผม PayPal TrueMoney แล้วก็มีธนาคารนะครับ ช่วยเหลือสนับสนุนน้องกล่องนะครับ ก็จะมี ลำดับ ให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับ donate นะครับผม ไม่ได้ให้ donate ฟรีๆนะครับผมใคร donate มาเท่าไหร่ก็จะมียศลำดับให้นะครับ สำหรับใครที่ donate เยอะสุดก็จะพาไปเที่ยวนะครับพากินข้าวครับถุยไม่ใช่แล้วนะฮะ ก็ อยากให้สนิทกันนะครับผมรู้จักกันเยอะๆสนิทเยอะๆเดี๋ยวให้เฟซเลยครับเอาไปคุยเลยเอาไปเดี๋ยวปริ้นรูปให้เลยครับปริ้นรูปเอาไว้แปะไว้ที่บ้านนะครับ จะรู้จักกันนะฮะ ตายไปแล้ว1ศพครับผม ทางด้านฝั่งของซอมบี้เฮ้ยมีคนฮิวให้วะ เอาฮิวให้ตัวเอง รับตี้ 46 บวกยิงตี้รับหมดจ้า ผมตอนนั้นผมเคยมาอยู่ครับแพท renovate นี่มันปรับให้อะโคฮิวเบาขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าอะโคฮิวเบามาก นะฮะ แบบว่าฮิวอย่างยิบอย่างฮิวดีกว่าให้กูปั๊มดีกว่าเฮ้ยเฮียเจอเพื่อน เฮ้ย เฮียเฮ้ยเจอเพื่อน เฮีย นานๆจะเจอหัวกล้องครับ ว่าคิดไงวะคิดไงซื้อหมวกนี้วะ คิดไงซื้อหมวกนี้ บอกว่าคิดผิดอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> คำ ส่องไม่ได้นานๆจะเจอเพื่อนอ๋อเฮียกูขอโทษ ก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับการทักมั่วซั่วนะฮะพอนานๆจะเจอหัวกล่องที อ๋อสุดยอด เท่จริงๆอ่ะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วครับผมโปรโมชั่นวันนี้นะครับแจกฟรี ใครหาตัวผมพบนะครับ แล้วพิมพ์999นะครับ จะได้รับหมวกกล่องฟรีนะฮะ เอาไปคลุมหัวเล่นกันเลย อะไรจะน้อง จะคิวจะฆ่าพี่เหรอเร็วไปอีก10 ปี อีเหี้ยร้านค้า อุ้ยเกือบตายดิเสียงคีย์บอร์ดไหมโอ้โห โอ้โห อ้าวเราดูบ่อยอ๋อ FC นี่เองอ๋อมาแล้วนะครับ สุดยอด อ๋อถึงก็ต้องซื้อมาใส่นะครับแนะนำนะ เท่จริงๆ บอกว่ามาเอาตังค์ไป แต่เราไม่ได้ซื้อตามนายนะเอากรรม เราไปปล้นคนอื่นมา ของใครอ่ะ เอาเพื่อนตายครับ เฮ้ยมันมีพีทให้หรอเนี่ยหรอพีท บอกว่าเท่มากเท่ไหมล่ะ เขาเรียกว่าซิมโบเขาซิมโบ ซิมโบ หมวกมันคลุม โอ้ยผีเกิดข้างผีคลุมหัว รองเท้าคนคุก 3,000 บาทไอ้เหี้ยมองอะไรไม่ค่อยเห็น ดีเลยเอาไว้ส่องหญิง ระวังระวังโดนเตะนะฮะ คอยดูตี้ด้วยครับเพื่อเพลินสักพักหนึ่งอ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตี้กับใครเลย ใช่ปะใช่ปะ ไว้ส่องหญิงนะบอกนี้ ถ้ามีคุมตัวได้ดิโอ้โหไม่รู้มือจะทำอะไรอยู่นะครับ ฮิวผีไปดิ ตอนนี้อยู่คนคุกกันครับ live stream กันยาวๆนะครับผมคืนนี้ทุยไม่ใช่ live stream ไม่มีเน็ตเน็ตตอนนี้เดินยังกระตุกเลยฮะให้ไป live stream live stream นี่อาจจะมีครับไม่นานนี้ครับรอได้เลย ร้านค้านี่มันก็ตั้งอะไรกันตรงนี้วะ บอกว่า40เอง แม่งไอ้ขวด พาไปตาย วิสาดเมดบ้าอะไรไม่อัพไฟวอลครับ อันนี้คือคำสั่ง ns นะครับสำหรับคนไม่รู้ก็คือ ใช่ไหมวะ มันจะคลิกร้านค้าที่เดียวติดอ่ะเอ้ยไม่ใช่นี่มัน no ship นี่มัน ns มัน no ship ดิไม่เกี่ยวกันครับ คลิกเดียวติดเหมือนกัน สวัสดีไทม์อ้าวดีครับ ขำเป็นทีเห็นออนที่โฮสก็ออนดึกนะ ไอ้ขวดเหรอ เราติดตามช anel นายอยู่อ๋อดีใจด้วยนะครับ คุณได้ออกคลิปนะฮะโอ้โหตื่นเต้นมากว่า สุดยอด สุดยอด บอกว่า พาเวลด้วย <laughs> เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเพื่อนครับ เพื่อนไม่ครบ ครบ อัด มาเป็นคนทักเยอะจัง ดีครับโอ้โหรู้สึกเป็นคนดังครับ ยอด นี่ถามใช่ไหมใช่จ้า คนที่เพิ่งถอย คนที่บอกเพิ่งถอยคอม ถามไม่ขวดเหรอมีแต่คนถามไม่ขวดนะโอ้ ไอ้ขวดไปเล่นฟีฟ่าแล้วครับ ไม่มีคนถาม ไม่มีคนถามถึงผมบ้างเหรอ <laughs> น้อยใจ น้อยใจ น้อยใจพอไปซีถามนะดีมากครับดีมาก จุ๊บ ทำ stream อยู่เหรอ stream อะไรครับให้ เกียรติ เน็ตด้วย ให้เกียรติเน็ตด้วย <laughs> เน็ตอัพโหลด 0.1 ครับ ทามจ้านี่แหละตาบอกเดี๋ยวไปชุบให้ น่ารักที่สุด ไป ว่าแอบดูดอยู่เบาๆนะ ใครถามช่องอะไรผมนะ Apologize Channel ยังจำไม่ได้ครับ เก็บไปท่อง ก่อนนอนนะครับ APOLO เชี่ยเหมือนจะพิมพ์ผิด APOL ใช้ ใครยังจำไม่ได้ครับ เอาไปท่องแปะฝาผนังก่อนนอนนะครับ ทุกวันละ2ครั้งเช้าก่อนนอนดูคลิปล่าสุดเมื่อเช้าเอง ไว้ แดะคลิปนี้อัพ พรุ่งนี้นะ ไอคลิปนี้อัพพรุ่งนี้นะ มีอะไรจะบอกผู้ชมไหม ครับ พระหดกระโดดฮิวนี่มันเป็นชื่อโหลมากเลยนะครับ ผมเห็นกับทุกเซิร์ฟเลยนะพระหดกระโดดฮิว FC Time สุดหล่ออ๋อดีดี ดีดีพูดดี <laughs> เดี๋ยวไปเอาอีก2ตัวมาก่อนครับ เอ้เฮ้ สุดยอด ปิ้ง อีเหี้ยคนเตะ เยอะโดนเตะเลย พูดมากไปหน่อย อีเหี้ย ระวังระวังโดนเตะนะฮะ คอยดูตี้ด้วยครับเพื่อเพลินสักพักหนึ่งเอ้าไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตี้กับใครเลย ทำสองตัวดี โอ้ยโดนเตะเลยเนี่ยจะอยู่ยังไงเนี่ย ว่า ใส่มีคนฟ้อง น่าเศร้านะครับชีวิตคนเราชีวิตอาโคนี่นอกจาก เก็บเวลยากแล้วยังต้องโดนเตะอีกนะฮะโอ้โห ลูกี้น่าเกิดเป็นนักธนู ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเลยดีกว่านะครับเตะผมขนาดนี้ก็ไม่รู้จะอยู่อย่างไรนะครับสัตว์จะอยู่อย่างไรถ้าไร้ป่านะ อาโคจะอยู่ยังไงถ้าไร้ตี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมจะเป็นคลิปอะไรนะครับติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ สำหรับใครที่ไม่ว่างเล่นนะครับสามารถติดตามชมคลิปต่างๆได้ที่ช่องนี้นะครับผมอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ